และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ ega type ms1 มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สิ่งสิ่งนี้นะครับก็คือที่วางจอมอนิเตอร์นะครับจริงๆแล้วมันก็สามารถที่จะวางได้หลายแบบเหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะวางแล็ปท็อปหรือวางอะไรก็ตามนะฮะสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยอำนวยความสะดวกบนโต๊ะของเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าออกแบบมาเพื่อ ergonomic design โดยเฉพาะเลย สมมุติว่าบนโต๊ะของเพื่อนๆเนี่ยมีพื้นที่จำกัดมากๆนะครับผมวางนู่นวางนี่แล้วก็โต๊ะมันอยู่แบบต่ำมากจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วจอเราเนี่ยเราต้องก้มมองจอตลอดตัวจอไม่มีตัวที่ปรับขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยในเรื่องนั้นได้นะช่วยลดบรรเทาอาการปวดที่เกิดขึ้นจากการมองจอก้มมองจอหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการรับน้ำหนักดีกว่านะเรื่องของการรับน้ำหนักเจ้าตัว เอ็ม เอส วัน เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามสิบ กิโลกรัมเลย วางจอขนาด สามสิบสอง นิ้วได้สบายๆนะครับผมวางไปเลยนะ สามสิบ ยี่สิบสี่ นิ้วยิ่งสบายเลยนะครับส่วนขนาดของเจ้า เอ็ม เอส วัน นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้เลยนะครับ แล้วก็มันมีฟังก์ชันอีกมากมายหลายแบบเลยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะอย่างที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คือ ega type ms1 มีทั้งหมด สอง สีด้วยกันเลยนะครับก็คือมีสีขาวและก็ตัวสีดำนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับผมก็จะมีใบคู่มือนะครับเป็นใบสเปคนะฮะแล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type A to Type A เป็นสายถักนะครับซึ่งมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่วัสดุกันก่อนเลยดีกว่านะฮะวัสดุของ เอ็ม เอส วัน นะครับผมจะทำมาจาก เอ บี เอส ซึ่งมันเหมือนจะเป็น เอ บี เอส ที่มีความหนาเป็นพิเศษครับมันจะมีความแข็งแรงมากมีความหนามากนะครับผมตัวฐานตรงกลางตรงนี้นะครับผมคือมันจะแน่นมากทุกคนมันจะแน่นแบบแน่นจัดๆเลยถ้าบีบลงไปอย่างเงี้ยมันจะไม่ยุบมันจะไม่โปร่งนะครับตรงนี้มันจะแน่นมากแล้วก็ตัวขานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นขา เอ บี เอส เช่นเดียวกันนะถ้าดูจากกล้องนะครับจะเห็นได้ว่าเอ้ยมันมีสองแบบคือยังไงคืออันนี้มันดูเล็กกว่าอันนี้มันดูใหญ่กว่าขาตั้ง เอ็ม เอส หนึ่ง นี้นะครับมันสามารถที่จะพับเก็บได้ อย่างนี้นะครับผมพับแล้วก็กางออกมาอย่างนี้ได้นะครับซึ่งถ้าพับเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเหมือนตัวสีดำอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จอวางตรงนี้ได้หรือเราจะเอาแล็ปท็อปวางนี้ก็ได้อ่ะก็ดูแบบว่าดูช่วยเสริม ergonomic ขึ้นมานิดนึงนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีฟังก์ชันอื่นมากมายเลยนะอ่าเดี๋ยวเราไล่กันไปทีละฟังก์ชันเลยนะครับผมคือถ้ากางขาออกเนี่ยมันก็จะเพิ่มความยาวขึ้นมานะครับผมอ่าแล้วก็จะเพิ่มพื้นที่การใช้สอยด้วยนะครับนี่ พื้นที่การใช้สอยตรงนี้ก็จะมากขึ้น เราสามารถที่จะเอาของไปวางตรงนี้ได้นะครับเอาวางหนังสือ วางปากกา วางอุปกรณ์อะไรก็ตามนะฮะ เอาไว้ซ่อนไว้ตรงนี้ได้ เขาเรียกว่าช่วยจัดระเบียบด้วยนะจัดระเบียบบนโต๊ะด้วยนะครับผม เราไปดูที่ฟังก์ชันกันเลยดีกว่านะครับ ฟังก์ชันของมันฮะ ขออนุญาตถอดก่อนเลยนะฮะ ถอดไฟออกก่อนนะ จะได้ดูกันแบบง่ายๆที่กล้องนี้ ด้านข้างตรงนี้นะครับเขาจะมีเหมือนเป็นลวดลายนะครับ เขียนว่า ega Born to Gamer นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีโลโก้ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่มีไฟ ตรงนี้ไม่มีไฟนะครับ ตรงที่มีไฟเนี่ยจะมีแค่ตรงนี้ นะครับจะมีสองข้างนะครับตรงนี้ไฟเนี่ยเป็นไฟ RGB Spectrum นะ ฟังก์ชันนี้ถือว่าผมชอบมาก คือปกติเข้าใจว่า RGB Spectrum เนี่ยมันจะเป็นแบบไฟพุ่งเต็มตัวอุปกรณ์เลยไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้มีไฟแค่ตรงนี้เองนะครับ เนี่ยตรงนี้เองนะฮะ เสียบให้ดูอย่างนี้เลยเนี่ยแค่นี้นะครับ สีขาวสวยมาก แล้วก็มีปุ่มสำหรับกดเปลี่ยนโหมดไฟตรงนี้ด้วย ซึ่งโหมดไฟเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ถึง สิบ โหมดเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะกดปิดไฟได้ด้วยนะครับ กด สิบ โหมดเลยนะฮะ นี่กดให้ดู กดไปทีเดียวนะ มันมีปุ่มอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ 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 นี่ เนี่ย สิบโหมดนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดอยากปิดไฟก็กดปุ่มเดิมเนี่ยแหละ ค้างไว้นะครับ สามวิปิดไฟเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ไฟเลี้ยงเนี่ยก็คือมันจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ด้านหลังของมันเลยนะครับ มันจะมีพอร์ต ยู เอส บี อยู่ตรงนี้เป็นพอร์ตที่เอาไว้ไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆนะ อย่างเช่นปลั๊กไฟบ้านหรืออะไรอย่างนี้ แต่แนะนำให้ใช้กับตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ทำหน้าที่เป็น hub ด้วย เดี๋ยวจะพูดต่อภายหลังนะอ่าตรงนี้สามารถที่จะเสียบ ยู เอส บี ที่เขาให้มาเนี่ยนะฮะเป็น Type A นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับ เสียบเข้าไปเสร็จอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไปต่อกับตัวโน้ตบุ๊กหรือไปต่อกับตัวคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อเสร็จเนี่ยมันก็จะทำงานร่วมกับพอร์ต ยู เอส บี Hub ข้างหน้านี้ครับ นี่ซึ่งตัวเนี้ยพอร์ตเนี้ยมันจะอยู่ทางด้านขวาเนาะตรงนี้นะครับ มี สี่ พอร์ตด้วยกันนะ สามารถที่จะเอาเมาส์มาใส่ เอา ยู เอส บี Flash Drive มาใส่ หรือว่าหูฟัง หรือว่าคีย์บอร์ด มันจะต่อได้จากตรงนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปพ่วงต่อตรงแล็ปท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์ให้มันแบบวุ่นวาย เป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากเลยนะครับผมนี่เป็น ยู เอส บี Hub ได้ด้วยนะครับ จะชาร์จมือถือจะอะไรก็ได้ตรงนี้จบตรงนี้หมดเลยนะครับ ถัดมาตรงนี้มีที่วางนี่มีที่วางมือถือด้วยนะครับ สามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับ แล้วเราก็วางมือถือไปเลย โชะเห็นไหมเราก็สามารถที่จะเอามือถือมาวางได้นะครับ มือถือเนี่ย iPhone สิบสอง iPhone สิบสี่ Xiaomi Samsung อะไรก็วางได้หมดนะฮะ ยกเว้นมือถือที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ ใหญ่กว่านี้ไม่สามารถที่จะวางได้แล้วนะฮะ ถ้าแบบแนวกว้างเนี่ยมันกว้างออกอย่างนี้อย่าง Samsung Phone หรืออะไรอย่างนี้นะครับ อันนั้นอ่ะมันบานมันบานด้านข้างใช่ไหมวางอันนี้ไม่ได้นะ อันนั้นมันใหญ่เกินนะฮะ แต่ว่าสามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้ครับ นี่เขาคิดมาแล้วนะครับผมตรงนี้นะฮะถ้ามันใหญ่ไปนะใช้ช่องนี้ได้ครับนี่ฮะวางไปเลยครับเอาแท็บเล็ตวางได้ฮะเอาแท็บเล็ตมาอ่ะผมมีแท็บเล็ตมาวางอย่างเงี้ยเอาแท็บเล็ตออกมาอย่างงี้ครับฟึบ ลองวางไปเลยฮะนี่วางอย่างนี้ได้แท็บเล็ตนะครับแต่ว่าคงไม่ค่อยมีใครเอาแท็บเล็ตมาวางอย่างนี้แน่ๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบังจอเกินนะครับก็สามารถที่จะวางได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้มันเป็นลิ้นชักด้วยนะครับสามารถที่จะเอาของไปวางได้นะครับอ่าผมเอามือถือใส่เข้าไปได้ไหมเนี่ยอ่าไม่ได้นะเพราะมันไม่ได้ลึกมากนะอันนี้มันไม่ได้ลึกมากนะฮะมันก็เนี่ยตื้นๆประมาณนี้สามารถที่จะเอา Post-it วางได้นะครับผม Post-it แฟลชไดรฟ์หรืออะไรที่มันต้องเขาเรียกว่า quick use อะต้องใช้ทันทีอย่างปากกาหรืออะไรอย่างนี้นะครับสามารถที่จะเอามาใส่ตรงลิ้นชักตรงนี้ได้นะครับอ่าแล้วก็ปิดอย่างนี้ได้แต่ฟังก์ชันนี้น่าจะได้ใช้บ่อยเนาะไอ้ฟังก์ชันที่วางมือถือนะครับเอาไว้แบบว่าดูแจ้งเตือนหรืออะไรอย่างนี้ระหว่างเล่นเกมสะดวกมากตรงนี้สะดวกมากๆเลยขามันนะครับผมขามันเนี่ยถ้าเกิดเราพับอย่างนี้ นะครับมันจะมียางกันลื่นนะฮะตรงนี้มันจะมียางกันลื่นอยู่นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นแผ่นยาวเลยนะครับตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ตัว MS1 เนี่ยยึดกับโต๊ะนะครับผมไม่ขยับนะครับอ่าและถ้าเกิดกางออกมาก็มีเหมือนกันนะเป็นยางวางอย่างนี้ สองอันเลยนะครับนี่มาดูที่สีดำกันบ้างนะครับสีดำก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะดูดุดุนะครับดูเท่ดู cool นะครับมันเข้ากับตัวไฟ RGB มากๆเลยเนาะวัสดุแบบเดียวกันหมดเลยนะครับพื้นผิวแบบสากๆแบบนี้เหมือนกันทั้งสีขาวและสีดำเลยนี่ก็มีพอร์ตมีอะไรมีที่วางนะครับเป็นสีดำหมดเลยแต่สายที่แถมมานะต้องแจ้งไว้ก่อนถ้าเป็นสีขาวเนี่ยสายเขาไม่ได้เป็นสีขาวมาให้นะเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้มาให้เนาะอันนี้แล้วแต่สะดวกว่าจะเอาไปใช้วางอะไรนะไม่จำเป็นจะต้องวางจอหรือวางอะไรอย่างนี้นะฮะสามารถที่จะเอาแล็ปท็อปหรืออะไรเงี้ยไปวางได้เอาแท็บเล็ตวางได้อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเอาจอนะครับมาลองวางดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นจอนะครับผมเป็นจอมอนิเตอร์เลยนะครับการใช้งานจริงๆเนี่ยง่ายมากนะครับแค่จอวาง เสร็จแล้วอย่างเงี้ยอย่างจออย่างเงี้ยอ่าอันนี้จอเขาจะไม่มีเขาเรียกว่าการปรับความสูงได้จะทำได้แค่ก้มกับเงยเท่านั้นนะครับอ่าอย่างเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีจอประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันปรับความสูงไม่ได้นะไอ้พวกจอปรับความสูงได้ส่วนใหญ่จะราคาแพงนะก็ใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราเราวางจออย่างนี้นะครับมันอยู่ต่ำกว่าที่เรามองเนี่ยอย่างเงี้ยผมเก้าอี้นั่งอย่างเงี้ยผมมองจอผมต้องก้มมองจอนั่นนี่ขนาดตัวเล็กนะเนี่ยมันทำให้ปวดคอนะครับก็วางจออย่างนี้ไปเลยเนี่ยทีนี้เราก็ไม่ต้องก้มมองจอแล้วถ้าขามันเตี้ยไปใช่ไหมอ่าอันนี้มันเตี้ยเกินเราก็กางขาออกมาอย่างนี้มันก็จะขึ้นมาสูงอีกนิดนึงทีนี้เราก็ไม่ต้องก้มมองอันเนี้ยมองกันตรงๆเลยเนี่ยสะดวกมากนะครับอ่าขอวางจอก่อนประมาณนี้นะครับผมสำหรับที่วางจอนะสรุปเลยนะครับสำหรับ MS1 ตัวนี้นะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการก้มมองจอนะครับกับปัญหาในเรื่องของการอยากจัดโต๊ะคอมให้มันดูแบบสะอาดสะอ้าน มีฟังก์ชันการวางนู่นนี่นั่นให้มันแบบจัดเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพอร์ต HUB USB สี่ พอร์ตตรงนี้นะครับผมมีลิ้นชักไว้เก็บของจุกจิกมากมายนะครับผมมีที่วางมือถือด้วยนะครับแล้วก็วางแท็บเล็ตได้อีก และด้านล่างตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาของไปวางซ่อนไว้ได้อีกนะเออตรงนี้เรียกว่าครบครันนะครับเป็นของที่จำเป็นต้องมีไหมอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่ามีไว้ดีกว่า ใครที่อยากซื้อสินค้าตัวนี้นะฮะมีให้เลือก สอง สีเลยนะฮะสามารถที่จะไปหาซื้อได้แล้วตามร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็มีช่องทางออนไลน์ต่างๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม เอส เอ็น เอส ของเราด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram นะครับผมหรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับโซเชียลต่างๆ นานานะครับ Facebook Facebook ติดตามกันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe นิดหนึ่งนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ